ใช่ไหมครับ
ต้องสงสัยบริเวณตำบลที่รับแจ้งจำนวน4 ลำ
ทราบครับจ่ายามประจำสถานีรบ
สถานีรบ
ประจำสถานีรบ ประจำสถานีรบ
พิสูจน์ทราบด้วยสายตาในระยะไกลคาดว่าเป็นเรือเวียดนามทั้งหมดครับ
เป้าเดินทางเข้ากลุ่มผล อาจจะทำการอาจจะหลุดแตกได้นะครับ
ทราบครับเดี๋ยวตัดเลนแล้วตามเป้าไปนะ ต้นเรือปิดระยะเข้าหาเป้าความเร็วสูงสุดครับ คีบระยะห่างระวังเชือกท้ายเรือด้วย พยายามกดบูดให้สัญญาณเขาตรวจค้นครับ พฤติการนะครับทิ้งเชือกบริเวณท้ายเรือนะครับ ทราบ หันปืนเข้าใส่ เรือต้องสงสัยครับ มาหลาเวียดนามหยุดเรือ เป้าพยายามหันเรือจะชนครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราเรือหลบหลีกอยู่ครับ สัญญาณภาษาเวียดนามให้ไปหัวเรือ
Tất cả cho mũi tàu. Tất cả cho mũi tàu.
ประจำสถานีตรวจค้นชุดตรวจค้นประจำที่
ให้ตรวจอาวุธตรวจอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมาเลยแจ้งไป ตรวจอาวุธตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนำมา ปฏิบัติด้วยความละมุนละม่อมครับ